สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้ก็ในส่วนของอาการแสดง OTOP สินค้าของ OTOP ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นงานแสดงสินค้า OTOP ของแต่ละอำเภอนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้านี้ก็จะมีอ่ารถอาหารนะครับ แล้วก็ การแสดงสินค้าแบบรถนะครับ รถยนต์ ซึ่ง background ก็จะเป็นอ่า ดอยสุเทพนะครับ ไปชมดูด้านในนะครับ ว่าจะมีสินค้าอะไรบ้างครับ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ สินค้าหัตถกรรมนะครับ เครื่องเขินเครื่องเงิน เครื่องประดับต่างๆนะครับ ร้านค้าก็ อู้ กระเป๋าที่ทำจาก ใบไม้นะครับรีไซเคิล แล้วก็จะเป็นส่วนนี้ก็จะเป็น food center นะครับ อืม เดี๋ยวบอกแม่ก่อนนะครับ ว่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ แม่ สวยนะครับ เป็นแฟชั่นที่น่าใส่เลยทีเดียว เออ เดี๋ยวไปดูของกินเนาะ เดี๋ยวจะดูแบบ อ่า เดินผ่านนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการแสดงสินค้า OTOP นะครับ เป็นของสินค้าที่ขึ้นชื่อจังหวัดเชียงใหม่เนาะ อุ้ย ชุดน้อย ชุดน้องหมานะครับ น่ารักจุง อืม อืม อุ้ยกระเป๋าน่ารักจัง คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นอ่าทรัคนะครับ รถอาหาร เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ได้แมมชื่อแม่ไว้เลยเนี่ย มึงไม่ต้องเมมหรอก
แม่จะซื้อกับข้าวกลับบ้านนะครับ ไปทานที่บ้านนะครับ โอ้โห สินค้าหลากหลาย อุ้ย เสื้อน่ารักจัง อันนี้ตัวตัวใดครับนี่ ปีโชยูนะครับ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบค่ะ
แปดร้อยห้าสิบนะครับ
เป็นกันชงทอมือค่ะ
กันชงทอมือ หน้าสั้นหลังยาว อืม ดีไซน์เก๋เลยทีเดียวนะครับ แม่ซื้ออย่างไปกิน
นู่นน่ะ พออย่างก็ปลาดุกตัวยายแก
อ๋ออยากแกละ อุ้ยข้าวหลาม อ๋อจะซื้อปลาหมึก โอ้โห
ลุงกินอย่าง
แม่เอาอย่างอ่ะ
ก็มี
เอามีกะ
อืม
น้องเอา เอ่อเอามาม่าก็ได้
เอาอย่าง
ซาเบิร์ดผักสลัด เวทีประกวดนางสาวเชียงใหม่นะครับ
ตรงนี้มีคนด้วยเนาะ
เอาน้ำบะเปาแก้วครับ แม่ซื้ออย่างปิจิ้น
มานามีไล่ไหมนะ
จิ้นปิ้งกาหรือว่าไก่
เอากิน
อืม อ่าน้ำจิ้มอยู่ในนี้แล้ว อ๋อ
เอาจะไปถุงนะครับ
เอาเป็นถุงก็ได้ครับเพราะว่าเอาไปกินบ้าน
โอเค
ครับ
ครับ
โอ้เกี๊ยวน่าทานจัง เกี๊ยวต้มยำโบราณนะครับนครสวรรค์ อุ้ยน่าทานจัง
ไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
แต่ว่าได้ สั่งมาม่าไปแล้วนะครับ
เขาก็ไปนั่งกินกันตรงนั้นน่ะ
อ่ะอ่ะฉันซื้อเลยไหม
มีกระเพาะปลาด้วยนะครับ ตลาดคึกคักมากเลยนะครับ อ๋อ ชอบลูกชิ้นนะคะอุ้ยลูกชิ้นยักษ์ อันไม้ตะไดข้าวลูกชิ้นยักษ์อะครับ
ลูกชิ้นยักษ์สิบบาทค่ะไอ้ยี่สิบค่ะ
อ๋อเอาไม้หนึ่งครับ
ราดเลยไหมคะ
อ่าครับได้เอาอันนี้เลยก็ได้ครับ ส้มตำวันนี้งดก่อนนะครับส้มตำเนาะ